สวัสดีครับ
เอออ่ะวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน
รอหัน
ตัวอะไรนะ
รอหัน
รอ รอ อ่ะรอหันนะคะอ่ะทีนี้คุณนัทถามก่อน รอหันน่ะหนูรู้จักกันไหม
รู้จักรู้จัก
มันคือตัวอะไรอ่ะคุณนัทไม่รู้จัก
รอเรือสองตัวครับ
อะไรนะ
รอเรือสองตัว
รอเรือสอง
ตัว
สองตัว
ใช่รอ
เออ รอเรือหรือรอลิงอ่ะ
รอเรือ
แต่คุณนัทว่ารอลิงหรือเปล่า
รอเรือ
รอเรือเหรอ จริงหรือเปล่า
จริงครับ
อ่ะ ถ้างั้นคุณนัทอยากรู้ว่าหนูรู้จริงไหม จริงเหรอ อ่ะ ยกตัวอย่างคำให้คุณนัทฟังหน่อยอย่างเช่นคำว่า
กันไกร กันกะกรรมกรกรรมการกรรมกรเชีย
กรรมการ การเชียง
กันขา
หันษา
ครับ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 
คัน คัน
วรรณคดี
วรรณคดีพรรษา
กันไกร
กันไกร
ภรรยากันไกร
คารยา เราจะมาเล่นเกม
เย้
เรามาเล่นเกมรอหันกัน เราจะมาเล่นเกมอะไรนะ
รอ
รอหัน เกมนั้นคือ จะมีลูกส้มหนึ่งลูกค่ะ จะให้นักเรียน วนลูกส้ม และถ้าเพลงจบที่ใคร คนนั้นต้องตอบคำที่มีตัว
รอหัน
รอเลยนะคะ
รอ
รอหัน อ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนั่งตัวตรง ยิ้มไปฝั่งตรงข้ามก่อนค่ะ ยิ้มแบบน่ารักน่ารัก โอ้โห น่ากลัวมากลูก ระวังฝั่งตรงข้ามตกใจนะคะ เออ ทุกคนต้องช่วยกันร้องด้วยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามรอรอเขาเรียกรอหัน มีเรือสองลำมาจอดเทียมกัน คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหัน รู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไร อายค่ะ คือคำว่า พูดดังๆค่ะ กันไกรได้ไหม ได้ไหมคะ สะกดด้วยตัว
รอค่ะ
รอหันค่ะ รอรอเขาเรียกรอหัน มีเรือสองลำมาจอดเทียงกัน คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหัน รู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไร รู้แล้วค่ะ
วรรณคดีครับ
วรรณคดีได้ไหมคะ ได้ค่ะ วรรณคดีเป็นตัวรอ
ค่ะ
รอหันคือรอเรือกี่ตัว
สอง
สองตัวนะคะ อ้าว เริ่มคำถัดไปค่ะ รอเรียกรอหัน มีเรือสองลำมาจอดเทียงกัน คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหัน รู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไร วิวค่ะ คำว่ากันเชียงได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ เพราะเป็นตัว
รอหัน
รอหันคือตัวรอลิงสองตัวเหรอ
ไม่ครับรอเรือสองตัวครับ
อ๋อรอเรือกี่ตัว
สองตัว
สองตัวนะคะอ่ะรอบถัดไปเริ่มค่ะ รอรอเขาเรียกรอหัน มีเรือสองลำมาจอดเรียงกัน
คำ
คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหันรู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไรรู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไร พูดค่ะ คำว่าคำว่า อ่ะตั้งครรภ์ได้ไหมคะได้เพราะมีตัว
รอเรือ
รอเรือกี่ตัว
รอหันครับ
อ่ารอหันคือรอเรือสองตัวนะคะรอรอเขาเรียกรอหันมีเรือสองลำมาจอดเรียงกัน คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหันรู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไรรู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไรพูดค่ะ
กรรมการครับ
กรรมการได้ไหมคะสะกดเป็นยังไงสะกดยังไงอ่ะบอกมาดิ
กอเอ้ยกอเอ้ยรอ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 เอ้ยรอหันรอหันครับ
รอหันเหรอ
รอหันรอ
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
รอลิงสองตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรอเรือสองตัวครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
รอเรือ
อ๋อรอเรือสองตัวถูกหรือผิดคะ
ถูกครับ
อ่ะถูกไปต่อรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายลูกส้มหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นคือผู้ชนะถ้าตอบถูกโอเคไหม โอเคเริ่มค่ะ เริ่ม มีเรือสองลำมาจอดเรียงกัน คำใดที่ใช้รอหัน คำใดที่ใช้รอหันรู้แล้วบอกกันคำนั้นคืออะไรรู้แล้วรอหันคือคำว่า บัญชาไม่ได้ เพราะว่าเป็นอ่ะฟังคุณนัทก่อนแล้วขอส้มก่อนค่ะ คำว่าบัญชา บออะนอบันใช่ไหมสะกดแต่เวลาเขียนบอใบไม้ผันอากาศยอหญิงชอช้างสระอา อ่านว่าบัน ใช่ค่ะวันนี้ไม่มีผู้ชนะค่ะ